ถ้าเราหมายเอาแค่เครื่องแต่งกายและเครื่องแบบ และทำท่าสำรวมอย่างเดียวนั้น อาจจะเป็นโจรก็ได้
หลวงพ่อคะ พระภิกษุสงฆ์ที่สำรวมต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์ประเภทไหนคะ
<laughs> หลวงพ่อก็โดนโดนคอมเมนต์บ่อยเรื่อง พระรูปนี้ไม่สำรวมเลย ชอบนั่งเอกเขนก <laughs> ก็ว่าสำรวมในความหมายของพระพุทธเจ้า จะแตกต่างจากการสำรวมของคนธรรมดาอย่างพวกเรานะใช่ไหม ในความคิดของอุ้มว่าถ้าพระสำรวมพระต้องทำท่าทางยังไงแบบไหน
ก็คือต้อง ก็คือต้องสำรวมต้องอ่ามีกิริยามารยาทที่สำรวมเหมือนหลวงพ่อ
เช่น
เดินช้าๆ
อืม
ค่อยๆลุกค่อยๆนั่งนะคะหลวงพ่อ
อืม นั่นคือแนวคิดเขาคือน่าจะอย่างนั้นนะพระใช่ไหม
ค่ะ
พอมาเจอพระแบบ กระโดกกระเดกกระดากระเดอคือคือเฮเฮเนี่ยใช่ไหมห่มผ้าก็ไม่เรียบร้อยเนี่ยเอาละพระรูปนี้ มันก็เป็นธรรมดาที่ คนธรรมดาทั่วไป ก็มักจะคิดว่า รูปแบบของการสำรวมจะต้องแบบนี้ แบบนี้ต้องไม่สำรวมพระพุทธเจ้าตรัสในปาฏิโมกข์สามมีคำว่าสำรวมเนี่ย ให้ภิกษุสำรวม ในปัจจัยสี่อย่างเงี้ย ความจริงคำว่าสำรวมแปลว่าให้พอใจ ให้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ให้พอใจในหน้าที่ของตัวเอง คำว่าสำรวมก็คือถ้าเราเป็นพระหน้าที่ของเราเราก็คืออย่าไปร้องรำทำเพลง อย่าไปกินอาหารหลังเที่ยงไปแล้ว อย่าไปทำอะไรเหมือนคฤหัสถ์นะพูดง่ายๆ พระพุทธเจ้าให้สละทุกอย่างเพื่อให้จิตมันไม่ห่วง อ่าเพราะฤาษีลิงดำเนาะท่าน บอกว่ามีหลวงพ่อองค์หนึ่งอยู่วัด วัดอะไรเนาะมันลืมแล้วที่กรุงเทพนี่แหละ ท่านบอกว่าพระรูปนี้เย็นแล้ว เย็นแล้วหมายความว่าสำเร็จแล้ว แต่ถ้าใครไปเห็นพระองค์นี้นะ มันจะตีกิเลสคุณเลย พอท่านจะห่มผ้าแบบไม่เรียบร้อยหรอกนั่งก็ไม่เรียบร้อยหรอก พูดจาก็ไม่เรียบร้อยหรอกถ้าคนมีกิเลสจะรู้เลยว่าตัวเองมีกิเลส ถ้าเราคนที่แบบมีปัญญาจะรู้เลยว่ามีปัญญาคนมีปัญญาเขาก็จะไม่สนใจรูปแบบของอรหันต์ เขาจะสนใจคุณธรรมของอรหันต์ คือพระรูปนี้แม่ชีรูปนี้อุบาสกคนนี้เหมือนคนบ้านะ แต่เวลาเทศมาใจเราชุ่มฉ่ำเราเสพแค่ธรรมพระเจ้าตรัสว่าธรรมเนี่ยจะอยู่กับใครก็เป็นธรรมถ้าธรรมนั้นเป็นธรรมแท้ จะอยู่กับบัณฑิตก็เป็นธรรม จะไปอยู่กับโจรก็เป็นธรรม ถ้าโจรนั้นมันรู้ธรรมแต่มันก็ยังเป็นโจร แต่มันบอกว่าเฮ้ยเองอย่าเป็นโจรเหมือนลุงนะลุงไม่ดีเลยเป็นโจรเนี่ย ถ้าบัณฑิตเขาก็จะขอบใจลุงเขาก็จะไม่บอกว่าเอ้าลุงจะเป็นได้เลย ทำไมผมจะเป็นไม่ได้อันนี้ไม่ใช่บัณฑิต เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าสำรวมเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นอรหันต์เสมอไป ความสำรวมในความเป็นบัณฑิตก็อย่างที่หลวงพ่อว่า คือสำรวมในสิ่งที่ตนมีอยู่ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะสมัยพุทธกาลหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟัง แต่วันนี้จะเล่าให้ญาติโยมฟังนิดหนึ่ง มีพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยเขาเขาอยากจะทำบุญนะ คนในศาสนาพราหมณ์เขาจะไม่รังเกียจพุทธเขาถือว่าเป็นวรรณะที่เท่ากัน พราหมณ์คนนี้อยากทำบุญบันเกิด ก็ไปหาพระพุทธเจ้า ขอพระรูปหนึ่งที่พระดีๆหน่อยนะ ข้าพเจ้าจะถวายทาน พระเจ้าก็จัดพระรูปหนึ่งไปกับพราหมณ์คนนี้ พราหมณ์คนนี้ก็เดินตามหลังพระไปถือบาตรตามหลังพระไป มันเป็นบ้านสวน มันจะมีคลองคลองใช่ไหมจะมีสะพานเอาเอาไม้มาพาด ให้มันมีเดินข้ามคลองได้ข้ามคลองได้ มันมีอยู่สามคลอง คลองที่หนึ่งนะหยุดกึกเลยพระรูปเนี้ย ตอนแรกโยมก็ไม่คิดว่าพระจะทำอะไร เสร็จแล้วพัดพระก็เอาเนี่ยเอาสบงขัดเตี่ยว แล้วก็โดดข้ามคลองเลย เฮ้ยโยมตกใจเลยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้พระไม่สำรวมเลยนี่หว่า ก็ไหนว่า พระในศาสนาพุทธเนี่ยสำรวมนี่หว่า ความสำรวมจะแบบที่ที่อุ้มเข้าใจนั่นแหละต้องแบบเนี้ย จิตตกเลยแทนที่จะถวายพระไตรครบสามผืนนะเหลือสองผืน ของที่สองโดดอีกเหลือผืนเดียวทีนี้ ศรัทธาตกลงไปเรื่อยๆ พอของที่สามท่านก็หยุดอีก อย่านะพระนะให้เราได้ทำบุญบ้างนะ ถ้าโดดคลองสามแล้วจะไม่ได้สักผืนเลยอะไรเงี้ย ปรากฏท่านเดินข้ามปกติ เฮ้ยเขายังชั่วไปว่างั้น พอถึงบ้านเรียบร้อยก็ยกสำรับกับข้าวอะไรมาเรียบร้อยก็ก็จะเอาผ้ามาไปเอาผ้ามา แต่พระรูปนี้ก็บอกเออดีนะคลองสามเราไม่โดด มันงั้นเราก็จะได้เหลือผ้าผืนเดียวงั้น เศรษฐีตกใจดิ เฮ้ยพระรูปนี้ รู้ได้ยังไงวะ แล้วท่านก็จะพูดถึงความคิดของโยมคนนี้ตั้งแต่ต้น พอเรียบร้อยแล้วก็ ไปวัดไปส่งพระ พอมาถึงใกล้สำนักพระเจ้าพระพุทธเจ้ามานั่งรออยู่หน้าพระคาตโกดีแล้ว พอเข้ามาใกล้พระองค์ก็ตรัสว่าดีนะพระว่างั้น ถ้าโดดข้ามคลองที่สามเราอดเลย พราหมณ์ตกใจเฮ้ย เรารู้ว่าลูกศิษย์แน่นะพระอาจารย์ยังแน่กว่าว่ะ รู้ได้ยังไงเนี่ย ก็เข้ามากราบมาแล้วเรียบร้อยก็สนทนาธรรมกัน ดูก่อนพราหมณ์โจรเนี่ย นะในอนาคตเนี่ย โจรเนี่ยมันจะมาในคราบถ้าเราพูดแบบภาษาเข้าใจง่ายมันจะนั่งรถเบนซ์มาผูกเนคไทมากรรมกรก่อสร้างมีหนวดเคราลุงลัง เป็นสัญลักษณ์ของโจรในในสมัยก่อน เจ้าตรัสว่าต่อไปคนหนวดเครารุงรัง เสื้อผ้าเก่าๆเป็นคนดีหากินโดยสุจริต แต่โจรมามันจะมาในคราบของผู้ดี เป็นไหมยุคเนี่ย คนที่มาหลอกคนได้ง่ายคือแต่งตัวดีทั้งนั้นนะ เพราะนั้นพราหมณ์เอ๋ย ท่านเคยได้ยินชื่อสารีบุตรไหมได้เคยได้ยิน ได้ยินว่าไง ได้ยินว่าพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นผู้มีปัญญาเลิศ นี่ไง ที่ไปวันนี้คือสารีบุตร ก็ตกใจเลยทีนี้ สงสัยใช่ไหมพราหมณ์ว่าทำไมไม่สำรวมเอ้า ก็พราหมณ์เข้าใจว่าคนสำรวมคนดีจะต้องสำรวมอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราจึงส่งสารีบุตรไป สารีบุตรอดีตชาติหลายชาติเป็นลิงมาก่อน วาสนาเขาตัดไม่ได้ คนที่ตัดวาสนาได้ วาสนาเป็นว่านิสัยนะ ตัดวาสนาได้มีอยู่คนเดียวคือเราตถาคต ส่วนคนอื่นเนี่ยตัดได้หมดกิเลสแต่วาสนา นิสัยดั้งเดิมมันตัดไม่ได้หรอก เคยเป็นลิงก็จะมีเป็นลิงเป็นข้าง เคยเป็นโจรโปกฮาก็พูดตลกโปกฮา แต่กิเลสไม่มีแล้ว ดังนั้นคนดี ถ้าเราหมายเอาแค่เครื่องแต่งกายและเครื่องแบบ และทำท่าสำรวมอย่างเดียวนั้น อาจจะเป็นโจรก็ได้ ถ้าคนเรามองแค่รูปแบบ คุณจะเสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นหน้าตาลักษณะไม่ได้บ่งบอกว่าดีหรือไม่ดี ดอกบัว มันอยู่ใต้โคลน ทำไมพระเจ้าเอามาเป็นสัญลักษณ์ศาสนาพุทธ เพราะดอกบัวอยู่ในโคลนก็จริง แต่โคลนไม่ติดใบของมันนะ และดอกบัวเนี่ยกลับเจริญงอกงามอยู่ในน้ำขุ่นน้ำโคลน เพราะว่าธรรมะเนี่ยจะเบ่งบานในหมู่ของคนทุกข์ ธรรมะจะมีประโยชน์ต่อคนที่มีความทุกข์ใจ เพราะว่าเมื่อมาฝึกธรรมะแล้วมาเรียนรู้ของเรื่องธรรมะแล้วมีแต่เรื่องจรรโลงใจ จริงไหม เพราะนั้นธรรมะนี้จะอยู่ในโจร หรือจะอยู่ในพระ หรือจะอยู่ในคนประเภทไหนก็ได้ ถ้าเป็นธรรมะที่แท้จริงย่อมให้ประโยชน์แก่คนฟัง เพราะนั้นรูปแบบการสำรวมนั้น มิได้บ่งบอกถึงว่า คนสำรวมจะต้องเป็นคน ดีเสมอไป คนตลกโปกฮาหรือคน นั่งเอกเขนกนั่งสบายสบายพูดจาสบาย จะเป็นคนเลวคนชั่วเสมอไป นรชนกับทุรชนก็เหมือนกัน นั่งด้วยกันเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันหมดเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าคนไหนโจรคนไหนคนดี ต่อเมื่อแสดงอาการออกมา เราจึงรู้ว่าอ๋ออันนี้นรชนคือคนดี อันนี้คือทุรชนคือคนชั่ว ดังนั้นแค่รูปแบบไม่ใช่เครื่องตัดสิน ว่า คนนี้ เป็นคนดีหรือคนไม่ดี เข้าใจไหม
คุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยในธรรมะสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือทางเพจศูนย์สมาธิประทีปโลกสถาบันค้นคว้ากฎแห่งกรรมสากล ทางทีมงานจะเลือกคำถามที่น่าสนใจมากราบเรียนถามหลวงพ่อ เพื่อเป็นสังกะลีขี้สงสัยในตอนถัดไป